มื้อนี้อาตมาสิมาเว้าเรื่องตำนานอีสาน เรื่องเล่า กะสิมีญาติโยมเคยไปเที่ยวสวนสัตว์ หรือว่าเห็นในสารคดี เวลาอีแข่นี่มันลอยน้ำ เฮาสิเห็นแต่ตามันกับส่วนดังของมัน เป็นส่วนใหญ่ บาดที่นี่ที่มาที่ไปของปุ่มดังที่มันโผล่พ้นน้ำ มันมีเรื่องเล่าว่าจั่งซี้เด้โยม ในสมัยหนึ่งโดนมาแล้ว มีอีแข่ตัวหนึ่งอาศัยอยู่ในบึง มื้อหนึ่งอีแข่ได้เห็นหมานี่คาบซี้นตอนใหญ่มา อีแข่ในใจก็หวังอยากกินซี้นกับอยากกินหมา ก็เลยเว้ากับหมาไปว่า โอ้ พ่อหมาพ่อรูปหล่อ พ่อหน้าทางดังคม ว่าซั่นเด้ เจ้าไปเอาซี้นมาจากทางใดน้อ คือตอนใหญ่ตอนงามแท้ หมาได้ยินอีแข่เว้าย้องนี่ ก็ฮู้จักกลโกงของอีแข่อยู่เด้ ก็เลยตอบอีแข่ไปว่า โอ้ย พ่อแข่เอ้ย ซี้นนี่นี่ ข้อยไปเอามาจากฝั่งพู้น ข้อยสิแบ่งซี้นให้เจ้ากินเคิ่งหนึ่ง พะนะว่า หมาก็เลยแบ่งซี้นให้อีแข่ไปตอนหนึ่ง พอแต่อีแข่กินซี้นเบิดแล้วก็เลยถามหมาอีก เจ้าไปเอาซี้นมาจากทางใดน้อ ท่านหมาเอ้ย พาข้อยไปหาแหน่ เดี๋ยวข้อยสิให้ขี่หลัง ว่าซั่นเด้ หมาก็แฮ่งฮู้ละบาดที่นี่ว่าอีแข่หวังสิกินเจ้าของ ก็เลยสิตั๋วแข่เด้บาดที่นี่ หมาก็กระโดดขึ้นหลังอีแข่ไป ลอยไปกลางลำน้ำ บอกอีแข่ว่า ไปทางซ้าย ไปทางขวา ไปทางหน้า ไปทางหลังก็ว่าไป จนว่าฮอดฝั่ง หมาก็ได้ขี้ใส่ดังแข่เปะลง กระโดดขึ้นฝั่งไป ฮ่าฮ่าฮ่า บักแข่บักหน้าโง่ กูบ่เชื่อมึงดอก กูฮู้จักอยู่ว่ามึงหวังสิกินกู แล้วหมาก็แล่นหนีไป ซุมื้อนี้เวลาอีแข่นี่ลอยน้ำ มันสิเห็นแต่ตากับดังมัน ดังมันไทบ้านเอิ้นว่ากองขี้หมา จนมาฮอดซุมื้อนี้ล่ะ